ไม่เอา พอแล้ว
ทำอะไรเนี่ย
เหลือลูก
แล้วใครเล่น
บอล
อ้าว ไปโทษคนอื่นเขาอีก
บอลเอง
ไอ้ปอนเป็นคนเท แล้วหนูไม่ได้เล่นเหรอ
ไม่ได้เล่นเลย
เอ๊ะ นี่ไงหลักฐานนี่ไงเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ไม่ได้เล่น
แล้วใครเล่น
ไม่ได้เล่น
แล้วใครเป็นคนเล่น
บอล
ปอน แล้วนี่ไงหลักฐานนี่ไง ก็หนูนั่งเล่นอยู่นี่ไง
ดูหลูเนี่ย
ฟอร์มเยอะ หนูถูเหรอ
ดูหลูเนี่ย
โอ้ยโกหก เห็นเห็นเลย ตกลงใครเล่น
บอล
ปอนเล่น ตกลงยังไง
บอลตำเอง
ไม่ยอมรับเลยว่าตัวเองเล่น
บอลตำเอง
ปอนเป็นคนเล่น เหรอ
ใช่
แล้วหนูเล่นไปโทษพี่ได้ยังไง อันนี้หนูทำอะไรเนี่ย
ฮะ
หนูทำอะไร
ดูห้อง
ถูห้อง แล้วตกลงใครเป็นคนเท
บอล
ปอนอะไรลินทำอะไร
ฮะ
แล้วไอรินทำอะไร
ดูห้อง
ถูห้อง <laughs> ตายตายตาย